เล่นใบบักยม โอ้ย เล่นใบมะยมนะครับผม เอา รถหญ้ากำลังมาเบิ่ง จมช่วยผมนี่พ่อ มาจมช่วยผมนี่ สิยกไปทางไหนบุเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอช้างน้อยแปลก กินใบบักยมมานี่ กินหรือเล่นนี่ เล่นใบบักยม โอ้ย เล่นใบมะยมนะครับผม เอา รถหญ้ากำลังมาเบิ่งนี่เลยนี่ เอา โอ้ย คักขนาด ไปอีกแล้ว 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 เอา ดูครับ อร่อยมาก อร่อยมากครับ ดูได้กินใบมะยมครับ สงสัยท่าทางจะคึกมากกว่าเดิมเลยนี่ เป็นยาบำรุง โอ้โห แซ่บ กินทุกอย่างนะครับ น้องมิ่งครับ ดู
มี 761
761 มีนะแม่กบ ไปอีกแล้ว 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 ดู ไปเจอถังครับ จะทำอะไรนี่
ใบเดียว
761 มีใบเดียวค่ะแม่กบ ดูครับ เอาแล้ว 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 ถังเขาเอามาไว้ให้อาบน้ำนะครับผม ไม่ใช่เอามาไว้พัง เวลาอาบน้ำล้างหน้านี้เราต้องเอาถังมาล่อครับ อย่างนั้นไม่ยอมอาบ วิ่งหนีครับ เอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ ได้ยังเนี่ย โอ้ ไปแล้ว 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 ตาครับ มีหนมบ่ครับ มีหนมบ่ครับ อ่ะ ถอยมา ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ถอยมา เร็ว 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 ถอย ถอย เออ ไป กวนยาง ยาง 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 สิไปลอยตลาดตะลีเพิ่นเด้นี่ บ่เอา บ่เอา บ่เอา
พอแล้ว
มือหนักมากครับ หยุมเทียนี่เป็น 10 ใบเลย ทำหน้า ไปเล่นบอลเร็วๆไปเล่นบอลมาพี่มาพี่ มาพี่เออเก็บได้เงินมานี่เอาเก็บได้เงินทองเหรียญทอง2 บาท เอาเจ็บ เงิน2 บาท 5 6มาเร็วมาเร็วมิ่งมิ่ง มิ่ง มานี่มานี่ ฝนง่าแล้ว มาพี่มานะพี่ เฮ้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 ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาพี่ เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สีเขาไปเนี่ยนั่น เอามาก่อนเอามาก่อนไม่ผมก่อน มือเป็นเศร้าไวๆอยู่ มา
แต่มันเบาได้คือสิตลก
เฮ้ยเฮ้ยผมชิรุ่นรางวัลนะ
แต่บอกว่าได้ก็บ่ม่วนเนาะ
เข้ามา เข้ามา
ถ้าเบาได้นี่ม่วน
ไปแล้วไปแล้ว ตาถือยังมากมีขนมบ่น้อนี่
เราก็จะกินขนม
แหมบ่เอาอย่าดึง เฮ้ย จังน้อยขี้ดื้อนี่ นี่ นี่
กิน
เอากิน ถอยมาถอยมาบ่เข้าไป ถอยมาพี่ โอ้ยอุ่นหัวครับย่างป่วนคน บ่สนใจแม่เลย ออกมาไม่สนใจแม่เลยครับ เอา มันยุ่งแต่กับถังมันนี่ อยากแช่น้ำหรือว่าโอ้ยอากาศยังไม่ร้อนใจเย็น รอให้อากาศร้อนก่อนวันนี้อากาศเย็นสบายครับหลังฝนตกครับ อึส เฮ้ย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 โอ้โห คึกมากคึกมาก เอา จมใส่ผมเนี่ยพ่อมาจมใส่ผมเนี่ย สิยกไปทางไหนบุเนี่ย เอา ดูจะยกไปไหนเนี่ย เอา ดันไปแล้วดูดูดู อยากเล่นน้ำบ่นี่ อากาศยังไม่ร้อนเลยใจเย็นเอา เอา อื้อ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  โอ้โห ดันอย่างเดียวเลยวะ ฮึบ มาแล้วมา แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กินเขาไว้เนาะ
เอา เอา เอา
สองวันมันอยู่กับที่เป็น
เออ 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 โวยวายหยังบุนี่ ระวังมันงุ้มเอาหัวเจ้าของอีกเด้มิ่ง บัดนี้ถังใหญ่สิงุ้มเอาตัวเด้บัดนี้ ขึ้นบ่ได้บัดนี้ ถังน้อยติดออกบ่ได้ถังใหญ่สิงุ้มเอาเด้บัดนี้ เอา เฟียอยู่หั่นล่ะกอดถูลูบคำเอา เอาดันมาใส่นอกมันนี่ ไปแล้วไปแล้วไปได้ยินนะ ไปหาแม่ค้าแล้วถอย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 อย่าไปกวนเพื่อน โอ้ยดู ตัวดำเมี่ยมเลยมันเนี่ยอาบน้ำมานะครับตัวดำเมี่ยมเลย
ดินสอบ่มีแต่ผักกาด
เอาดันเข้าไป เอา
เอาว่า
ลากออกมาเห็นอย่างบุนี่ กินอย่างอร่อยครับ แล้วไปใส่อีก กิน หากิ่งไม้กินตามธรรมชาติครับ ตามมาแล้วตามตูดมาแล้วตามตูดมาแล้ว ตามตูดมาแล้ว ตามตูดเข้าเป๋ามาแล้วตามมาแล้ว ตามมาแล้วครับดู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 ขึ้นรถแล้วขึ้นแล้วฝึกขึ้นรถก่อนฝึกขึ้นรถก่อน มามา ขึ้นมา มาสูง พี่พี่เฮ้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  มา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 ขึ้นมาขึ้นมามา ขึ้นมา สูงฮึบ ฮึบ ขึ้นได้มั้ยเนาะเอา เอา ขึ้นไม่ได้พ่อมันสูงเกินผมขายเหียน ถัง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  โอ้กินน้ำ น้ำตักไว้ให้กินนะครับผมเนี่ย ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ